เนี่ยฉันตุ้ยอ่ะใครแคร์
ใช่ ตุ้ยแล้วไงใครแคร์
นี่ฉันตุ้ยนะ
เออ
ฉันไปไหนนะ
เออ
ฉันก็อึดอัดก็เรื่องของฉันชอบฉันเพราะตัวฉันน่ะเหม็นส้มโอ้โหนี่เธอดมดิเนี่ยเธอเหม็นไหม
เหม็นฉันก็เหม็น
แล้วใครแคร์เราอ่ะ
อืมใช่เราก็ไม่แคร์ใคร
จะไม่สนใจเลยปะโทขนาดเราไปที่ไหนนะโอ้โห
อืม
คนเขาพอเรามองเรา
อืม
โอ้คนตุ้ยน่ารักเนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยขนาดเสื้อเราใส่นะโอ้โหใส่นะมันฟีดนะจนปปูดอ่ะเธอทำได้ไหม
อืม ใช่เธออ้วนเหมือนฉันไหมเธอเคยไหมเดินไปย่ำใส่ไม้น่ะไม้ลั่นควับไม้หักควับอ่ะ ฮะเธอเคยไหมเธอทำได้ไหมล่ะ
นะ น้ำหนักเธอสูงสุดอ่ะ80ปลายแต่ฉัน100ปลายแล้วนะ
เออ อืม
และกินดีด้วย
ใช่
ไปไหนถ้ากินนะหม้อ3 โลไม่อยู่
เออใช่แล้วเวลาเตียวไปไหนนะแข้งเบียดกันนะอิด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 
ใช่แล้ว ใช่เวลาเราซ้อนรถไหนนะเห็นไหมซ้อนรถเขายางแป๊บเขายังจมเฮ้ยเราไม่สน
เออ ใช่
เพราะเรา
ตุ้ย
ตุ้ย
ก็ตุ้ยแล้วไง ใครแคร์
เธอแคร์เหรออย่ามาแคร์นะฉันไม่สนหรอก
เอ๊ะ เออ อืมฉันจะตุ้ยไปเรื่อย
ฉันตุ้ย ฉันจะตุ้ยไปเรื่อยๆหน้าหนาวก็อุ่น
ๆใช่
อุ่นจุนลุ่นโอ้ยสบาย
ใช่ และกว่าฉันจะตุ้ยมาได้แบบนี้นะไม่ร้ายไม่ดีนะไม่ใช่2-3 วันตุ้ยได้
โอ้เป็นปีๆ
เออไป 2-3 ปีไป4-5
กว่าจะ
ปี
โอ้นั่นแหละกว่ามันจะตุ้ยได้นะ
ใช่
เนี่ยโอ้โหเสื้อผ้าก็ไม่เปลือง
ใช่
ใส่ผืนเดียวได้เป็น2 อาทิตย์
ใช่ เธอคิดปุ่มล้ำไหม เออ
ยื่นไหม
ยื่นไหม
ถามจริงๆมันหน้าท้องเธอออกไหม
ใช่
เนี่ยฉันนะเอาหย่อนตรงโกงเลยเธอทำได้ไหมทำไม่ได้
เออ ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหม แล้วเวลาไปไหนนะเราไม่ต้องได้เปลืองแป้งด้วยนะเพราะเราไม่มีคอ
ใช่
คอแล้วต่อ
ว่าไม่เปลืองก็ใช้แป้งโมปูนโมเพไปได้แล้ว
ใช่เห็นไหม
เหม็นส้มด้วยโอ้โห
เออ เหม็นส้มไม่พอนะประโยชน์ก็ยังมีด้วยนะ
ไหน
เกิดที่ไหนมันจางส้มนะกะเราแกงอะไรมันจางส้มนะแล้วก็แกวด
เนี่ยแกงปลา
แกวดใส่เลย
แกงผักบุ้ง
แกวดใส่เลย
เอาไม่ต้องใส่มะนาว
ใช่
กวัดใส่โอ้โหส้มกินแล้วอร่อย
ใช่ล่าสุดนี่นะยางรถยนต์ฉันนี่นะแปะไปสองข้างแล้ว เห็นไหม
เธอทำได้ไหมเธอทำได้ไหมบางเนี่ย
เธอทำไม่ได้
เธอขึ้นมาแต๊กแต๊กแต๊กโอ้ยเหมือนเขียดยองขี้นาแต่ฉันอยู่โอ้โหอย่างฮิปโป
เออ เออ
นี่แหละถึงฉันจะตุ้ยนะใครแคร์ถามมาแคร์ไหม
ใช่ ถึงฉันจะตุ้ยฉันก็ไม่เคยแคร์ใคร
ใช
ฉันจะอ้วนของฉันแบบนี้ไปเรื่อยๆฉันจะหักเลียดนักเรื่อย
่ ใช่แล้ว ใช่แล้วเวลาฉันตุ้ยนี่นะ
ๆเออ
ฉันไม่แคร์ใคร
อืม
ฉันจะเดินไป
อืม
ที่ไหนจะมีงานเลยเขามีงานในบ้านในจองนะเวลาฉันไปนะโอ้ยฉันดูตั้งเดินแกว่งก้นด้วยโอ้โหแต่สุมาได้วันนั้นนะฉันหลันออกมาตามแต่ไม่เป็นไรเขายังบอกว่าคนตุ้ยน่ารัก
อืม เออ เห็นไหมกว่าจะอ้วนมาแบบนี้ได้
ฉันมี170แล้วฉันจะลดไหม
ไม่ลดไม่ต้องไปลดแล้ว
ฉันไม่ลดแล้ว
ฉันกะให้ถึง200ปลายเลยขึ้นรถเครื่องปุ๊บรถเครื่องยกหน้า
โอ้โหนั่นแหละโอ้ฉันชอบเราอยู่ตามธรรมชาติของเรา เดินเนี่ยเราดูดังโก้แล้วเธอเห็นไหมนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งโอ้น่ารัก
ก็ถึงบอกไงตุ้ยแล้วไงใครแคร์
ใครแคร์
ใช่
เพราะเรา
ตุ้ย
ตุ้ย
ไปซอจดเข้าก่อน
ใช่
อยากละ
อยากละเห็นไหม วันไหนกินขี้ข้าป่ะ
หก
ฉันแปด
ตุ้ยแล้วไง
ใครแคร์